สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเดินทางไปซื้อของนำกันนะจ๊ะ มื้อนี้สิไปซื้อของไทยจ้าสิพาพี่น้องไปซื้อของไทยนำกัน พี่พ่อใหญ่อั่นพาขึ้นรถเมล์เนาะกะขากลับก็สินั่งแท็กซี่กลับเพราะว่าเราต้องซื้อของหลายอย่างเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าเราสิซื้อหยังแหน่ พี่น้องถ้าเบิ่งเนาะว่าเราซื้อหยังอิหยังแหน่ อืมไปลิง say hello first นาลิง say hello first สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ มื้อนี้สิไปซื้อของหลายๆอย่างพี่น้อง อันชูรสน้ำปลา ข้าวสารเนาะ มื้อนี้ว่าจะไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้จักถุงหนึ่งเพราะว่าข้าวเหนียวเก่า ซื้อมาโดนแล้วตั้งสามปีกว่าแล้วเนาะมันก็ สิหมดแล้วล่ะ นั่นล่ะ ก็เลยอั่นสิไปกิน ซื้อใหม่ ซื้อข้าวมาไว้จักสองสามกระสอบแล้วก็ซื้อ หลายๆอย่างน่ะพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะกะกลับมาจะได้ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเราซื้อหยังมาแหน่เนาะพี่น้อง ไปนำกันนะคะ กลับมาแล้วค่ะพี่น้องไปซื้อของกลับมาแล้วได้ของหลายหลายๆ ก็บ่หลายปานใดเลยพี่น้องจ่ายไปตั้ง อันพี่น้องฮู้ว่าจ่ายหลายปานใด เกือบสองร้อยปอนด์น่ะหรือบ่จักปอนด์น่ะสิฮอดสองร้อยปอนด์น่ะนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ร้อยเก้าสิบเอ็ดปอนด์พี่น้องได้เบิ่งข่อยได้หยังแหน่ หม้อหนึ่งจ้าหม้อหนึ่ง นี่ หวดน้ำพี่น้องหวดซื้อมาฝากเอื้อยเพิ่น หวดหนึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งว่าก็ซื้อหยังแน่เนาะ จ้าพี่น้องมื้อนี้มาไปซื้อของมาแล้วเนาะ ก็เลยสิมาไล่ราคาพี่น้องได้เบิ่งว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮาได้จังปันปันใดเนาะหรือ มันแตกต่างจากทางอื่นจังใดเนาะพี่น้องลางเทื่อก็แต่ละประเทศก็บ่คือกันเนาะแต่ละประเทศก็แพงบ่คือกันและถูกบ่คือกัน อันนี้มีข้าวเหนียวจ้ามีข้าวเหนียวห้ากิโลเนาะนี่ห้ากิโล อันนี้เมี่ยนข้าวเจ้าเนาะ สิบกิโลจ้ะซื้อมาสามถุงแล้วก็เมี่ยน สไปร์นะคะ มีหวดหนึ่งข้าวตั้งแต่มาอยู่นี่ก็บ่เคยพอจักเทื่อ แล้วก็มีหม้อหนึ่งข้าวน้ำพี่น้องหม้อหนึ่งข้าวจ้า แล้วก็ได้ น้ำดื่มเฮรูบอย น้ำดื่มเฮรูบอยน้ำพี่น้อง ข่อยซื้อน้ำดื่มเฮรูบอยมาไว้พี่น้องเห็นบ่ ข่อยสิซื้อมาไว้ว่า <laughs> หิมะตกลงมาแล้วก็สิหยอด <laughs> แล้วก็ ข้าวเหนียวดำจ้าพี่น้องข้าวเหนียวดำอันที่สำคัญเนาะนี่กระชายจ้าสิมาบอกราคาพี่น้อง สิมาบอกราคาพี่น้องนะว่าหลายปานใดเนาะ อันนี้ก็ เส้นหมี่ เส้นหมี่แล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องตะไคร้ใบมะกรูดมีทุกอย่างแต่ซื้อมา ข้าวต้มน้ำจากระต้ม <laughs> ข้าวต้มใส่เผือก อยากกินเนาะไปเห็นก็อยากกินเนาะเลยสิมาไล่ราคาพี่น้องได้เบิ่งเนาะมีอย่างแน่อันนี้พี่น้อง นี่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  พริกไทยสดจ้าพริกไทยสด สิมาบอกราคาน้ำเนาะเดี๋ยวสิไล่ฟังเนาะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องไปช้อปปิ้งมาแล้วเนาะ ไปช้อปปิ้งมาแล้วก็เลยหอบทุกอย่างมาเนี่ยพี่น้อง สิกินปีนึงนะคะกินปีนึงข้าวสารนะแต่พวกซุปนี่ก็คือสิบหอดปีแล้วเนาะก็เลยสิมาไล่อันสำคัญสำคัญที่พี่น้องเบิ่งได้ฟังเนาะอันนี้ข้าวสาร how much that rice how much how many
Uh, the big rice. Uh,
fourteen
that's it there. six hundred and two bahts for ten kilos. six hundred and two bahts.
หกร้อยหกร้อยสองบาทต่อกระสอบเนะพี่น้องหกร้อยสองบาทต่อกระสอบสิบกิโลนะพี่น้อง how much pound
fourteen pounds.
fourteen pound สิบสี่ปอนด์พี่น้องถุงละสิบสี่
fourteen pounds, ten kilos.
ten กิโลสิบกิโลพ ญายช่วยเบิ้งพี่น้องพี่น้องพญายช่วยเบิ้งนั่น
ten kilos.
What about sticky rice sticky rice that one how much
Sticky rice, forty bahts, four hundred bahts.
four hundred baht four hundred baht for five kilo เนาะ
Yeah. Yeah.
Oh, you can take can you take show please
Six pound forty-five.
Can you show please อือฮึ ห้ากิโลพี่น้องนี่ห้ากิโล
Cassette glutinous rice,
อือฮึ
five kilos,
six hundred บาท four hundred บาท
four hundred baht.
four hundred บาท
Yeah. Nine pound forty-five English money.
สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทเนาะอ่า and then black sticky rice ข้าวเหนียวดำจ้ะ ข้าวเหนียวดำมาผสม
Uh, black sticky rice.
On the bottom
On the bottom.
yeah ของมันขึ้นราคาพี่น้องของขึ้นราคาแห้งแห้ง ของขึ้นราคาเฮ็ดจังได๋เฮาก็ต้องกินเนาะ
two hundred and twelve baht for one kilo.
How much this one?
Four pound ninety-five.
Two hundred
Two hundred and twelve baht for that.
สองร้อยสิบ สอง
One, one kilo.
สองร้อยสิบสองบาท สองร้อยสิบสองบาท How many pound? Four pound.
Four pound ninety-five.
สี่ปอนด์ สี่ปอนด์เก้าสิบห้าก็ห้าปอนด์นะพี่น้อง
Nearly five, nearly five pound, yeah.
ห้าปอนด์นั่นแหละ แพงของขึ้นราคาแห้ง and uh, noodle that one
The vermilion rice. Uh,
that one เนี่ยเส้นมีพี่น้อง เส้นมีเส้นมีเขาก็ซื้อมาไว้หลายๆเนาะเพราะว่าย่ามากินผัดมงผัดมีกินกระตกแล้วก็เตี๋ยวเรือ
Seventy-one baht.
เจ็ดสิบห้าบาทเจ้าเจ็ดสิบเอ็ดบาทพี่น้องนี่ต่อถุงนะเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะพี่น้องเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะเอามะพร้าว
One pound sixty-eight.
หนึ่งปอนด์ เจ็ดสิบแปด นะหนึ่งปอนด์เจ็ดสิบแปดเพนเนี่ยพี่น้อง เจ็ดสิบกว่าบาทนะแพง แล้วก็ ที่เฮาอันนี้ลามลามเบาๆลามลาม ใบบักกูดพี่น้องใบบักกูด
Lime.
ใบบักกูดให้พี่น้องได้เบิ่ง This one I think three pound oh no
A lime, three pound ninety-six.
three pound
Yeah.
three pound ninety
Eighty, eighty-four bahts each. No, three pound, three pound fifty-six for two.
อ๋อ
One, one pound fifty-eight for one.
อู้
Eighty-four bahts
แปดสิบ สี่ปอนด์พี่น้องแปดสิบสี่ปอนด์
for two.
นี่แปดสิบสี่ปอนด์
That's the lime.
แปดสิบสี่ปอนด์พี่น้อง How much per pound?
The lime was
Three pound
one pound ninety-eight each,
อ๋อหนึ่งปอนด์
nearly two pounds. So two pound each,
โอ้ two ปอนด์น่ะนะพี่น้อง
roughly two pounds.
กาลังกา คาคาเหลืองพี่น้องกาลังกาคาเหลืองพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งคาเหลืองเนาะอืม คาเหลือง เนี่ยพี่น้องคาเหลืองต้มไก่แซ่บต้มยำแซ่บนะพี่น้องคาเหลืองนะหาซื้ออันหากินยากนะ กาลังกา
Galangal, forty bahts.
Forty บาท
Yeah, each.
How much per pound?
Uh, ninety-five pence each.
Ninety-five เกือบปอนด์หนึ่งพี่น้องเกือบเกือบปอนด์หนึ่งนะ อืม forty pound สี่สิบบาท
No, forty bahts
forty บาท
each.
forty บาทสี่สิบบาทพี่น้อง สี่สิบบาทนี่มีหนึ่งจากหนึ่งหัวหนึ่งสองสาม สี่หัว สี่หัว อ่า that one lemon grass please.
Lemongrass, one pound ninety-five pence each. Lemongrass, ninety-five pence
Nine mean forty pound
each.
forty บาท
forty, forty bahts, yeah.
สี่สิบปอนด์
forty bahts.
พี่น้องสี่สิบปอนด์นี่เด้อ โอ้ยสี่สิบบาท โทษที่จะสี่สิบบาทจ้ะนี่นี่นี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอัน สี่สิบบาทว่าเป็นอย่างจ้ะ catfish พี่น้องกระบิดปลาดุกปลาดุกอุยจ้ะเป็นปลาดุกเหลืองปลาดุกอุยพี่น้อง คอยสิย่างกินกับข้าวเหนียวกัน
Catfish, kilo in weight, um, seven pound, two hundred ninety-eight bahts.
Seven pound เจ็ดปอนด์พี่น้องนี่เจ็ดปอนด์
Yeah.
สองร้อย how much two hundred eighty
Two hundred and ninety-eight baht for that.
สองร้อยเก้าสิบแปดบาท
Seven pound.
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทเจ็ดปอนด์เจ็ดปอนด์สองร้อยเก้าสิบแปดบาทพี่น้องเบิ้งหนึ่งสองสามสี่สี่โต เฮาอยากที่ไหนเนาะเนาะเฮาอยากเนาะเฮาอยาก เฮาอยากไหม The, the, we, we told them the bamboo yet. หวดหนึ่งเขาพี่น้อง หวดหนึ่งเขาเห็นบ่ ดู how much bamboo?
Uh,
I think three three pound something.
yeah, three pound six, uh, three pound sixty-five, hundred and sixty bahts.
Three pounds.
Sixty-five.
สามปอนด์หกสิบ
Hundred and sixty bahts.
เย่สามปอนด์หกสิบเอ่อสามปอนด์หกสิบห้า
That,
ปอนด์
excuse me, that is really my wife's hat. <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่ว่าหมวก <laughs> hundred sixty บาทเนี่ย
Yeah.
อันพี่น้องก็จะไปยังฟังสุดตลกตลกข่อยเคยอันเอาหวดนี่มาเนาะ ข่อยเคยเอาหมวกอันหวดนี่มาจากบ้านเฮาอันปีนก่อนจะเป็นโควิดนะพี่น้อง <laughs> บัดนี้ไปฮอดอันอันสนามบินของดูไบเนาะเพิ่นให้เปิดกระเป๋าหมดเด้เพิ่นก็ให้เปิดกระเป๋าหมดอะพี่น้องเพิ่นให้เปิดกระเป๋าพอเพิ่นเปิดกระเป๋าแล้วเพิ่นไปเห็นอันนี้ล่ะเพิ่นไปเห็นหวดหนึ่งเขาข่อยละ อัน อันตอนเมื่อถามอันนี้คืออีหยังหมวกหรือหยังน่ะเป็นหมวกบ่ อันพวกเลยบอกว่าแนวหนึ่งเขาเมียฉันทั้งที่ผัวปู่ผัวก็ซุ่มว่าแม่หนึ่งแนวหนึ่งเขาอ้าวว่าแม่นหมวกบ่ต่อมออยู่อันดูไบถาม นั่นเพิ่นให้เปิดกระเป๋ามันก็ใส่กระเป๋าหน่อยเนาะค่อยใส่กระเป๋าหน่อยลากมาเนี่ยก็มันแนวมื้อนี้เนาะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ three hundred เย
Yeah.
สามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาททั้งหมด และ and then this one
Uh,
หมอหนึ่งหมอหนึ่งพี่น้องหมอหนึ่ง หมอหนึ่งน้อยจ้า พอดีเลย ไอ้เป็นไงบอกราคาก่อนมาแต่ละกันใด อ๋อ ตรารถประสันเอ้าไม่อยู่บอกค่ะตรารถ ตรารถก็เสียอยู่ตัวนี้นี่ มหนึ่งมหนึ่ง
three hundred and forty-four baht.
สามร้อยสี่สิบสี่บาทต่อหมอหนึ่ง
Nine, nine pound thirty-five.
เก้าปอนด์ห้าสิบ
Four hundred and thirty-four baht.
เก้าปอนด์สามสิบ เก้าปอนด์สามสิบห้าเพนเก้าปอนด์สามสิบห้าเพน three hundred
Three hundred and forty-four baht.
สามข่อยก็มึนงงนะพี่น้องนะหันไปหันมาก็เมื่อยเนาะก็มึนงง แพงสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท and then ของสำคัญพี่น้องก็ซื้อมาหลายหลายหลายแบบแบบวันใช่
Uh, eighty bahts.
แปดสิบบาทแปดสิบบาทพี่น้องแปดสิบบาท
One one pound ninety-five each.
แปดสิบบาท
One pound ninety-five.
ก็ใช่ก็ซื้อมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ซื้อมาสิบอันป่ะน่ะนี่พี่น้องก็ใช่แปดสิบบาทจ้า พี่น้องเห็นบ่ต่ออันจ้าข่อยจะไปลักอยู่ขังหัวไม่ใหญ่ข่อยอยู่ ไปบ้านก่อนก็ไปลักอยู่ขังหัวไม่ใหญ่ข่อยไม่ใหญ่ข่อยแล้วปลูกไว้หลายสมัยก่อนน่ะนะ What about oyster sauce?
Oyster sauce.
ซีอิ๊วขาวจ้ะแล้วเบิ่งเด็กน้อยอ้วนๆเนี่ยคือเครื่องข่อย
Uh, two pound ninety-five.
โอ้ hundred sixty
So a hundred and twenty-six baht each.
หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ ต่อขวดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท two pound ninety five
Yeah, two pound ninety-five.
สองปอนด์เก้าสิบห้าสองปอนด์เก้าสิบห้าพี่พี่น้อง
Same price as the oyster sauce. Same price, sorry, as the fish sauce.
อันนู้ อันนี้น้ำปลาราคาเดียวกันค่ะสองร้อยกว่าบาทคือกันน้ำปลาจ้ะน้ำปลาฮะแต่เฮาก็ต้องกินพี่น้องเฮาเฮาบอกจังจำนี่จังเฮาสิจมได้เฮาก็ต้องกินคือเก่าสิถูกสิแพงเฮาก็ต้องกินนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นของกินเฮาก็เว้าแน่อยากให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเพราะว่าซัวซัวเขาสิส่งมาได้เนาะซัวเขาสิส่งมาได้มันไกลแสนไกลขนาดใด อันที่เว้าเว้าพี่น้องฟังซื่อๆเนาะข้าวต้มเผือก taro that one taro sweet taro
Sticky rice.
sticky rice taro yeah
Yeah, sticky rice.
ข้าวต้มเผือกพี่น้องก็ซื้อมากินน้ำเห็นมั้ยก็อยาก กิน
One one pound sixty-five.
one pound sixty five about eighty eighty บาท
Uh, eighty baht, yeah.
แปดสิบบาทพี่น้องแปดสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเนาะคอยเฮ็ดแจกลูกหลานคอยกินหลายกันนี่แปดสิบบาท ผงวิเศษจ้าพี่น้องคอยซื้อผงวิเศษมาทำถุงใหญ่แต่ one three pound something
Three pound twenty-five.
How much for money Thai money two hundred
Uh, hundred and fifty baht.
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ก็โอเคนะประมาณนี้คิดว่าโอเคนะ เนี่ยกินผงวิเศษจ้าพี่น้อง ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะคะ พี่น้องนี่แหละก็จะมาเบิดให้พี่น้องเบิ้งอยากให้พี่น้องเบิ้งซื่อๆว่าของแนวโมนีนะเขาต้องซื้อเขาต้องกิน ก็เลยบอกว่าให้พี่น้องไปเบิ้งนำกันเนาะว่าระวังเปรียบเทียบระหว่างบ้านเฮากับบ้านเขามันก็มันก็แมนอยู่กันบ้านเฮามันก็ถือกันอยู่ แต่บ้านนี้มันก็แพงเพราะว่าจ้าสิอีหยังแน่อีหยังแน่จักสิมาส่งส่งมาหอดเฮาเนาะมันแพง ไปซื้ออัน เส้นขนมจีนเส้นอันนี้น้ำเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อมาน้ำ นี่แหละอันนี้ก็ประมาณ อันร้อยกว่าบาทสองร้อยนะสองร้อยบาทนะคะ อืม อันนี้ก็ซื้อมาหลายอยู่ซื้อน้ำพริกเผาโอ้
Shallots.
หอมแดงไทยเฮ้าจ้าก็บอกว่าบูธนั่นน่ะมองช่องนั้นก็เขียนว่าของคนไทยโดยเฉพาะนะผักคนไทยอย่างคนไทยนะก็มีอันมีสตอน้ำก็ไม่ได้เอาสตอมากมันแพง
Four pound for two hundred kilograms, that's all.
โอ้ ย four pound
Four pound for that, yeah.
นี่ละ two hundred บาท
Two hundred grams, yeah. Two hundred grams.
นี่นี่ละ two hundred บาทเยอะ
Yeah.
ร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง จะเบิ่งดู ติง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 ร้อยแปดสิบบาทนับหัวได้ ของคนไทยเอา ก็ก็กินหอดบ้านแต่ก็ซื้อของไทยมากินเนาะ เนี่ยเขาก็จ่มมาได้เลยพี่น้องเขาก็บอกใส่ละเขาจ่มมาได้แต่จ่มไปและละน้อยนึง จ่มไปแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งแน่มีหยังแน่ อันนี้ซอยอันซีอิ๊วขาวจ้า soy sauce แต่เซนเยอะ
Soy sauce is a hundred and twenty-six baht each.
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาท ต่อขวดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อขวดฮามัดมะพร้าว
Three pound.
สามปอนด์ สั่นเลยพี่น้องก็เขาว่าอยากพี่น้องได้เบิ่งหูน้ำกันว่าราคามันหลายปานใดตอนแรกว่าสิทายแน่ในอันในอัน หมองเขาไปซื้อน่ะเหรอหมองเขาไปซื้อแต่เขาไม่ได้ไปขอเขาเนาะเขาต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะเขาจึงจะไปทายได้เนาะแต่เขาก็บ่ได้ไปทายบ่ได้ไปขออนุญาตเขาก็เลยบ่อยากทาย นะกันเขาขออนุญาตเขาเขาเขาก็ให้เขาทายอยู่นะเพราะว่าเขาบ่ได้เอาไปเฮ็ดแนวผิดกฎหมายนะเขาก็เอาไปต้องไปขอเขาก่อนนะต้องไปขอเขาว่าเขาสิมาทายสิเด้อสิเด้อขอเขาทายนะแต่อันนี้ก็เลยซื้อมาแล้วจะมาบอกพี่น้องเนาะมาบอกพี่น้องว่าราคาตัวใดตัวใดเนาะ เลยจะมาบอกพี่น้องว่ามีอย่างแน่ นี่ น้ำฮีโร่บอย The we tell them yet that one.
Uh, the strawberry.
How much? Three pound.
Um, let's have a look. About three pound, I think.
That one. That forty.
Uh, House, it's hundred forty-eight bahts each.
หนึ่งร้อยแปดสิบ
hundred, hundred, hundred forty.
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะ
Three pound forty-five each. Three pound.
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะน้ำให้รูปบอยซื้อมาไว้กินนะพี่น้องโดนโดนน้ำไปพอที่นึงก็ซื้อมาไว้กินเพราะว่าย่ำเขาใส่น้ำร้อนน้ำใส่น้ำเย็นๆกินนะพี่น้องผสมน้ำเย็นน้ำของบ้านเขาก็มีแต่อยากกินของบ้านเฮานะของบ้านเขาก็มีผสมน้ำกินคือกันแซ่บแต่ก็อยากกินของบ้านเฮาอย่างนั้นแหละอยากกินของบ้านเฮาก็เลยซื้อมาจ้ะของบ้านเขาก็มีเขาก็ซื้อมาเลยข้าวเหนียวดำจ้ะมาผสมกับข้าวเหนียวขาวเนี่ยมาหนึ่งเนาะมาผสมกันมาผสมจากหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นอันนั้นนั่นแหละมีทุกอย่างแต่พี่น้องเขาก็ซื้อไว้ก็ซื้อไว้กินเป็นปีนะพี่น้องซื้อไว้กินเป็นปีทั้งข้าวสารทั้งอย่างคือกินเป็นปีเพราะแม่นว่าเพราะว่าข่อยหุงข้าวอาทิตย์ละเทื่อนึงหุงข้าวอาทิตย์ละเทื่อหุงแล้วก็ตักใส่ตู้เย็นไว้เนาะยามไปเฮ็ดงานก็จับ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 ใส่กล่องไปเลยห้ามบ่สามารถจะมาหุงได้ซุมื้อดอกพี่น้องนะเออบักถั่วต้ม How about how much and nuts?
Uh, cooked peanuts.
Cooked peanuts บักถั่วต้มพี่น้องข่อยอยากกินบักถั่วต้มนะน้องเห็นปะก็อัดมาอย่างดีเลยนะ
Cooked peanuts, five hundred grams, two pound fifty.
Two pound fifty about hundred about hundred thirty fifty
Two pound fifty. Uh, two pound fifty.
hundred fifty
Forty, forty, eighty.
hundred fifty
But no, less than that.
hundred thirty
Hundred, just over a hundred.
ร้อยบาทอ่ะก็โอเคนะพี่น้องเนี่ยโอเคนะ
Hundred, yeah, hundred bahts.
hundred บาทเนี่ยโอเค
Yeah.
อันนี้มันนี่โอเคนะพี่น้องร้อยบาทเนี่ยพอกินนะกันว่าไปแล้วก็ได้แต่แต่สมัยก่อนมันถูกกว่านี้นะสมัยก่อนมันถูกกว่านี้สมัยสมัยของมันมันกับแพงขึ้นเฮากับว่าก็บ่ได้นะของมันนำเขาอย่างกับแพงหมดทุกสิ่งทุกอย่างกันเลยเฮาก็ต้องกินนะพี่น้องเฮาว่าก็บ่ได้เนาะแนวมื้อนี้เฮาอันไปจ่ายจับจ่ายใส่ของมาพี่น้องจะบ่ค่อยลืมหยังเขาบ่อยากว่าบอกฝันผัวได้บ้านจะค่อยลืมอย่างพ่อใหญ่รัชจมเพราะว่าแล้วเน้นนักเน้นนะที่รักเอาทุกอย่างเลยนะที่เธอจะมาแล้วเธอจะเธอเลือกเอาทุกอย่างค่อยลืมเส้นอันขนมจีนทั้งที่ก็เป็นคนมากินขนมจีนนี่พี่น้องก็มักที่สุดคอยไปเน้นได้อันเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นปัดเส้นหมี่พี่น้องคือพอดว่าไปยังไงก็ลืมแต่เส้นหมี่เส้นหมี่แล้วก็เลยลืมเส้นหอดแต่เส้นกระปุ้นเจ้าของนั่นแหละคอยลืมลืมมิดจอยแล้วย่างออกจากกันห่างออกมาแล้วก็ตายลืมเส้นกับลืมเส้นนั้นเช็คอันของเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยตายลืมเส้นขนมลืมเส้นกระปุ้นลืมเส้นกระปุ้นลืมกระปุ้นพี่น้องแต่ข่อยบอกบอกบอกพ่อใหญ่แล้วข่อยยังพ่อใหญ่แล้วสิจมไม่ค่อย <laughs> พอแล้วบอกนักบอกนะที่รักเลือกเอาเลยนะเลือกเอาบ่ต้องม่านนี่เฮาบ่ได้ม่านทุกเดือน
Mm.
เฮามาโดนๆมาทีนึงนั่นแหละเขาก็เลยบ่บอกแล้วตอนนี้ก็บ่บอกแล้ว <laughs> นั่นแหละ จังใดอันคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะพี่น้องมามาเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งอันของจังซี่จังซี่เขาก็บ่บอกหรอกเนาะว่ามันนี่พอ cling film บ่หยังเขาก็บ่บอกนะบ่แม่นมันบ่แม่นของบ้านเฮาที่ว่าต้องเฮาต้องมานี่เนาะอยากให้ฮู้แต่ของบ้านเฮาสิละของมันมันถึงมันแพงนั่นล่ะ นั่นล่ะ อันจังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะอันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้องอันให้เด้อพี่น้องเด้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ ผิดตกประการใดก็ขอโทษได้หลายนะพี่น้องเด้อมีไหนก็บอกกันเนาะ โอเคนะคะได้เลยสิบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ